สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาอัปเดตไฮไลท์ผลงานโซโล่เดี่ยวของลิซ่า BLACKPINK ที่หลังจากสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่เกาหลี กลายเป็นศิลปินหญิงเพียงคนเดียว ที่สามารถมีชื่อเพลงอยู่ในท็อป 10 ได้ถึง 2 เพลงใน Billboard Digital Song Sales Chart ชาร์ตที่จัดอันดับเพลงขายดีในสหรัฐ ล่าสุดก็มีรายงานเพิ่มมาอีก การจัดอันดับเพลงยอดนิยมประจำสัปดาห์ที่มีชื่อเสียงในสหรัฐอเมริกา โดยทาง Billboard ได้ประกาศชาร์ต Hot 100 ออกมาแล้ว ปรากฏว่า LALISA และ MONEY เดบิวต์ได้อันดับที่ 84 บนชาร์ต Billboard Hot 100 เป็นศิลปินหญิงเดี่ยว K-pop คนที่ 3 ต่อจาก CL และ Rose ที่สามารถทำได้ ในขณะเดียวกันยังติดอันดับ 2 บน Billboard Global 200 และ Billboard Global Excluding US ประจำสัปดาห์นี้อีกด้วย เรียกได้ว่าร้อนแรงปังไปทั่วโลกจริงๆ แอดก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ และนี่ค่ะก็เป็นประกาศ Billboard ซึ่งแอดก็ขอยกมาอัปเดตให้ฟังตอกย้ำความปัง สุดท้ายก่อนจบคลิป ขอแจ้งเพื่อนๆ ในวันที่ 22 กันยายนนี้ เตรียมพบกับ Lisa Money Exclusive Performance Video ที่จะปล่อยออกมาให้ชมทางช่อง YouTube BLACKPINK เวลา 22 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย ปักหมุดให้พร้อมแล้วมารับชมสนับสนุนน้องไปด้วยกัน อัปเดตข่าวสารสาระดีๆได้ที่ช่อง PAK DANG ค่ะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ